สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่ที่อีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าฟาร์มนี้นะครับเพิ่นมีการอ่าเลี้ยงนะครับตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำนะครับของแพะนะครับไปจนถึงการแปรรูปนะครับมื้อนี้นะครับพี่ที่เพิ่นสิมีเรื่องหยังเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนำกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักอีกบ้างครับเนี่ย
ผมอ่าชัยทีครับผมอยู่ อยู่ เลี้ยงแพะอยู่ฟาร์มบ้านไร่ชัยทีครับอำเภออำเภอเคืองในครับผม
ครับจังหวัดอุบลเนาะ
จังหวัดอุบลครับ
อันนี้คือ เป็นเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงในการเลี้ยงแพะนะครับในจังหวัดอุบลนะครับ คือคุณทีธีร์ไพฑูรย์ขาวดอกไม้ครับเจ้าของฟาร์มบ้านไร่ชายที อ่าครับพี่ที่ อ่าในการเลี้ยงแพะนี่การตลาดเป็นเป็นแนวใดครับช่วงนี้
ช่วงนี้อ่า
ครับ
ไม่มีแพะที่จะขายละ
อ๋อ
ครับผม ทั้งขุนเล็กขุนใหญ่แม่ปลดตอนนี้อ่าตลาดที่มาแรงก็คือกัมพูชา
ครับ
ครับผมตอนนี้ตะเวนซื้อกันเยอะมาก
อืม บัดนี้ผู้บริโภคนี่นะครับเขาซื้อแล้วเขาไปเฮ็ดหยังกินครับ
อ่าถ้าเป็นต่างประเทศเนาะก็เอาไปทำเป็นอาหารนะครับ
ครับ
แล้วแต่ละแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างเนื้อแพะเนี่ยมันทำอาหารได้ได้หลายรูปแบบ
ครับ
คล้ายๆกับอ่าเนื้อหมู บ้านเรา
อ๋อครับ
เนื้อหมูเนื้อไก่
ครับคันเป็นอ่า บ้านเราแถวบ้านเราเขาก็เขาก็ทำ อ่า อาหารประเภทแกงประเภทอ่อมจั่งซี้บ่ครับ
ก็บ้านเราจะเน้นเป็นปิ้งย่าง
อ๋อปิ้งย่าง
นะครับปิ้งย่างจิ้มแจ่ว
ครับ
นะครับ แต่ก็ที่ผมเคยทำมาหลายๆอย่างนะอาหารที่ทำจากเนื้อแพะแกะนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นพวกแกงมัสมั่นอ่าแกงเขียวหวาน
อืม ครับ
แล้วก็แกงป่า
ครับ
ผัดกะเพรา คือเมนูบ้านเราทำได้หมด
ทำได้หมด
นะครับ
นะครับ อ่าผมก็ได้ยินว่าแถวแถวอ่าประเทศเพื่อนบ้านเนาะประเทศลาวเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็มีการก้อยการกินจิ้มจุกัน
ก็มีแต่แต่แต่ผมไม่แนะนำ
อ๋อ
<laughs> อยากให้ทำให้สุก
อยากให้ทำให้สุกเนาะ
ครับผม
จะได้ปลอดภัยนะครับ
ใช่เพราะบ้านเราเนี่ย บ้านเราจริงๆก็จะมีเขาเรียกอ่าซอยจุ
ครับ
ครับถ้าเป็นเนื้อแพะเนื้อแกะผมยังไม่แนะนำ
อ๋อยังบ่แนะนำเนาะ
ครับผม
อ่ากินดิบนี่คือพิธีบ่แนะนำ
ครับผม
ให้กินแบบ
ก็ทำให้มันสุกหน่อย
กินให้มันสุกนะครับ
ครับผม ก็เมนูง่ายๆก็ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างนะครับ
อ่าแต่มันจะเปลืองครับ
จะเปลืองเนาะ
ครับ
อ่า
เพราะว่าแพะแกะเนี่ยยังยังมีราคาสูงอยู่
ครับ
อืม อย่างเนื้อวัวเนี่ยมันก็กิโลละแปดสิบเก้าสิบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่ยังมีชีวิต
อ๋อก็ ก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันจะตอนนี้ต่ำสุดจะเป็นน่าจะเป็นเก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยนะครับ
อืม
เป็นเป็นงัวขุนนะครับแต่ว่าคันเป็นงัวงัวแม่ก็น่าจะแปดสิบห้าบาท
อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิดแปรรูปเป็นเป็นเนื้อสดเนื้อวัวตอนนี้ได้
แปรรูปที่ว่าเชือดแล้วเนาะครับ
ครับผม
เชือดแล้วเขาอยู่ตกประมาณโลละสามร้อยครับ
โอ้ก็ถ้าสามร้อยแพงกว่าเนื้อแพะนะ
ครับ
<laughs> เพราะเนื้อแพะตอนนี้ อ่าราคาแพะมีชีวิตเนี่ยร้อยสามสิบห้า
ครับ
ถึงร้อยสี่สิบ
ครับ แต่พอเชือดแล้ว
แล้วก็ถ้าพอเชือดแล้วเป็นเนื้อที่แปรรูปนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบ
อืมโอ้แพงแพงแพงกว่านะครับ
แพะแพงกว่าแต่แต่ว่าจะแปรรูปอ่ามันจะราคาถูกกว่า
ครับ
แล้วก็หาซื้อง่ายกว่า
อืม ครับ
อืม ในอนาคตเราก็อยากให้อยากให้ อ่าเขาเรียกอะไรเป็นทางเลือกที่จะบริโภค
อ๋ออยากให้คนหันมาบริโภค
ครับผม
เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม เพราะว่าถ้าถ้าถึงช่วงหนึ่งที่ตลาดมันออกได้ยากเนี่ย
ครับ
อ่าเราก็ ยังมีตลาดกลุ่มที่บริโภคในประเทศ
อืมครับได้ยินว่าอันอยู่ไร่เรานี่ก็เปิดชิมบ่
ครับผม
เปิดชิม
ตอนนี้ผมทำเมนูไว้หลายๆเมนูนะครับที่จะ
ครับ
ที่เอาไว้ต้อนรับให้แขกที่มามาชมฟาร์ม
อืม ครับ
เพราะว่าอ่ามันแล้วแต่จังหวะบางทีบางคนมาก็จะเป็นอ่าเป็นแกงนะครับเป็นแกงเป็น
ครับ
ผัดกะเพราบ้างอย่างอย่างเร็วก็คือกับผัดกะเพรา
ครับ
ตอนนี้ก็เลยคิดอ่าถึงเรื่องเมนูที่มันกินง่าย
อืม
คือสามารถเตรียมไว้แล้วทำได้หลายเมนู
ครับ
นะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นเมนูที่อ่าใช้เป็นแบบขนมปังมาร่วมด้วย
อืม
จะไวจะไวขึ้นครับผม
จะไวกว่านะครับ เดี๋ยวพี่ที่มีมีวิธีสาธิตบ่
อ่าวันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้ชิม
สิได้ชิมบ่มื้อนี้ ครับ
นะครับเป็นสักสองสามเมนู
ครับ
แบบง่ายๆรวดเร็วโอเคเดี๋ยวไป
ครับ
เตรียมอาหารกันเราพูดกันเรื่องอ่าเนื้อแพะเนื้อแกะเอาไปทำแปรรูปอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยว วันนี้ผมจะทำ เมนูง่ายๆนะครับ
อืม
ให้ให้ชิม
ครับ
คือใครใครที่จะมาที่เนี่ย นะครับมื้อกลางวันเราจะมี แบบนี้ให้ทานนะครับ
แบบนี้นะครับเดี๋ยว
แบบเร่งด่วนเมนูเร่งด่วนครับผม
แบบเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับ
ครับเพราะว่าอันนี้จะเป็น
อู้ ตัวนี้เป็น
ขนมปัง
ขนมปัง
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะครับ
ครับผม
ขนมปังฝรั่งเศส
อ่าจะทำแบบไทยๆนะครับผม
อ๋อแต่ว่าจะทำแบบไทยๆนะครับ
คือที่มาเนี่ยเวลาเราแกงเวลาเราปิ้งย่างเนี่ยมันใช้เวลา
อ๋อครับ
ครับผมทีนี้เราก็เลยมาคิดกันว่าทำอะไรที่มันเร็วขึ้น
อืม
อ่าคือไม่ต้องไปมัวปรุงเครื่องไปย่างมานั่งทำแจ่วนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยอ่าสิบนาทีเราก็ได้กิน
อื
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็จะตัดปัญหาเรื่องความเหนียว
ม ครับ
อ่าเพราะเนื้อแพะเนื้อแกะเนี่ยเราเอามาบดแล้ว
ครับ อ่านะครับตัวนี้
พร้อมที่จะเป็นที่จะเป็นอาหารแล้ว
วัตถุดิบก็คือจะมี
อ่าเนื้ออันนี้เนื้อแกะครับ
อ๋อเนื้อแกะครับ
ครับอันนี้เป็นเนื้อแพะ
อ๋ออันนี้เนื้อแพะครับ
ครับผมเดี๋ยว เราผสมก่อน
แต่ว่ามีผ่านการบดมาเรียบร้อยนะครับ
อือฮึ
ครับตัวนี้ก็จะมีพวกผักเป็น
บดแล้ว อืม
เป็นเครื่องเคียงนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะ
อ่าเมนูคือทำอะไรแฮมเบอร์เกอร์เหรอครับหรือว่ายังไง
จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับอ่าเขาเรียกบาเต
พวกพวก อ๋อมาเตนะครับ
แล้วก็เคบับ
ครับ
ครับเป็นอาหารตุรกี
เป็นอาหารตุรกีนะครับ วันนี้นะครับ มาบ้านพิธีเพิ่นจะทำอ่าอาหารตุรกีให้กินนะครับ
ครับผม
ให้ซิมเบิงนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะจี้
นะครับเพิ่นก็เฮ็ดเสร็จแล้วมีเบอร์เกอร์มีอะไรบ้างครับพี่
อันนี้จะเป็นเคบับครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นขนมจีบ
ครับ
อ่าแซนด์วิช
ครับ เดี๋ยวผมสิลองชิม
อ่า บาเต้
ชิมอ่าแซนด์วิชเบิ่งนะครับ
แฮมเบอร์เกอร์
ว่ามันสิเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งนะครับแซ่บหรือบ่แซ่บ เนื้อแพะอย่างดีนะครับ
รสชาติแบบนี้
อืม อร่อยมากครับ มันจะเป็นออกแบบ อ่าหอมหอมเนื้อนิดนึงนะครับ มันจะออกออกเป็นกลิ่นเนื้อนิดนึงนะครับ แล้วก็ จะออก มันเป็นอาหารเมืองนอกนะครับกับกินกับถือว่าเยี่ยมครับให้ห้าดาวครับ
กินมันจะกินยากนะเราหั่นนะครับ
ครับ
หั่นเป็นแบบ ที่เวียดนามเขากินนะ
อืม
นี่เป็นอาหารเวียดนาม
อาหารเวียดนะครับ
เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยไปอยู่ในเวียดนาม
อ๋อ เวียดนามก็เลยมีแบบนี้กิน
ครับผม
ครับ
ก็เลยจะเป็นเรียกปาเต้
ครับปาเต้เดี๋ยวมื้อนี้เขามีคนมาซอยซิมนะครับ น้องบีมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องบีมนะครับนี่นี่คือ
สวัสดีครับผม มากินโดยเฉพาะ
คนคนมาช่วยชิมนะครับ อีกอีก การันตีความแซ่บนะครับ ของเนื้อแพะนะครับมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เป็นเมนู ออกฝรั่งนะครับ จริงๆเราก็เฮ็ดได้หลายเมนูเหมือนเหมือนพิธีเพิ่นกล่าวมาก่อน
ก็ เป็นเป็นอะไรที่ง่ายก็คือมันจะมี
ครับ
มีคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเลยนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเป็นเนื้อย่างเราจะกินแต่โปรตีนอย่างเดียว
ครับ
อ่าตอนนี้มีมีแป้งด้วย
อ่ะโอเคอ่ะน้อง
ครับผม โอเคชิมเลย
น้องดีมจัดการ
อ่าทำไมต้อง
ให้ให้ให้น้องดีมชิมก่อนนะครับ นะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องใส่พริกนิดหนึ่งผมชอบเผ็ด
อ้ามมาแซ่บบ่แซ่บบ่ เออ เยี่ยมนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ่ออันนี้ก็คือเป็นเป็นทั้งกุ๊กนะครับมื้อนี้เป็นกุ๊กนะครับ
อ่าผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
เพิ่นเพิ่นมักกินเผ็ดนะครับ คนกินเผ็ดนี่เขาบอกว่ามีอะไรปกติอยู่นะครับ
หมอไม่ได้ห้าม
<laughs> หมอไม่ได้ห้ามนะครับ อืม นี่นะครับ อร่อยจริง ๆ นะครับมื้อนี้กะเดี๋ยวมาชิมกับเพิ่นนะครับกะสุดยอดครับ ในอาหารมื้อนี้นะครับ
ครับผมถ้าอยากกินแบบนี้นะครับมื้อเที่ยงใครมาหาผมมื้อเที่ยงอ่ะผมจะทำให้กิน
อ๋อ นี่นะครับ อยู่ที่
ก็
ฟาร์มบ้านไร่ขายธีร์นะครับ
อ่ามีหลายเมนูนะครับมีชาบูมีอ่าอาหารแบบนี้
ครับ
แบบอาหารแบบฝรั่ง
อาหารฝรั่งนะครับ
นะครับผม แบบทำง่ายๆนะครับกินด้วยกันมื้อเที่ยงฟรีครับฟรี
มื้อเที่ยง กินฟรีนะครับขันมาอยู่นี่นะครับ
ครับผม ครับผม
มากอะเจาะจงมามาใส่เที่ยงนะครับว่าสิได้กินข้าวเที่ยงนำเพิ่นนะครับ
โทรมาก่อนก็ได้ครับว่าอยากกินอะไร
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำเตรียมไว้ให้
นะครับ ครับครับพี่ที่ออกคลิปไปแล้วเสียงตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดนะครับ
ครับ ก็ส่วนมากจะเป็นคำถามเรื่องราคาเรื่องตลาดนะครับเป็นคำถามที่ถามบ่อยมากเลย
อืม ครับ
ผมก็เลยอยากบอกว่าเรื่องตลาดเนี่ยอ่าในอีกสิบยี่สิบปีข้างหน้ายังไม่มีอะไรน่าห่วง
ครับ
นะครับเพราะเพราะตอนนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วเนี่ยคือตอนนี้แพะไม่พอแล้วแพะไม่มีจะขาย
อืม แพะบ่มีจะขายนะครับ
นี่หมายถึงว่าเอาเอาไปเอาไปบริโภคนะ
ครับ
ครับผมแต่แพะสายพันธุ์ตอนนี้ก็คนกำลังเลี้ยงเยอะนะครับ
อืม
เกษตรกรมือใหม่เนี่ยควรจะพิจารณาดีๆ
ครับ
นะครับว่าเราจะทำแบบไหนครับจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
ครับผมเพราะบางคนเนี่ยไปเลี้ยงตามกระแส
ครับ
นะครับถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่ได้เน้นเรื่องสายพันธุ์มาก
อืม
ครับผมเพราะว่าเวลาขายเราขายชั่งน้ำหนัก
ครับ
ครับผมแล้วก็เน้นปริมาณ
อืม
ส่วนคุณภาพเนี่ยก็มันก็จะขยับไปเองอัตโนมัติ
ครับ
คือพอแพะตัวที่มันไม่ดีตอนนี้เขาก็จะถูกขายออกไปถูกผลัดเปลี่ยนออกไปแล้วแพะรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแพะที่มีสายพันธุ์ที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับอยากให้เขาเรียกอะไรหาข้อมูลเยอะๆ
อืม
เพราะบางคลิปเนี่ยมัน
ก่อนลงทุนเนาะครับ
<laughs> บางคลิปที่ผมดูเองนะครับ
ครับ
คือบางทีมันก็โอเวอร์ไปนิดนึงนะครับเรื่องเรื่องตลาดเรื่องราคา
อืม ครับ
นะครับผมไม่อยากให้เกษตรกรไปไปหลงอยู่ตรงนั้นนะครับเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นว่าเราจะทำอะไรนะครับ
อืม ครับ
คือเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างเนี่ยกำไรไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
อืม
เลี้ยงหมูเลี้ยงแพะเลี้ยงไก่
ครับ
กำไรไม่ได้ต่างกันมากแต่สิ่งที่ต่างคือการบริหารจัดการ
อืม
กับต้นทุนนะครับอย่างผมคุยกับพ่อค้าหมูเนี่ยแพะหนึ่งตัวของผมได้กำไร
ครับ
พันห้าร้อยถึงสองพัน
ครับ
หมูก็ได้กำไร พันห้าร้อยถึงสองพัน เหมือนกัน
ครับ
แต่อาหารที่ใช้เลี้ยง มันต่างกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าหมูเนี่ยต้องใช้หัวอาหาร
ครับ
อ่าอยู่ตลอด
เป็นหลักเลย
อ่าแต่แพะเนี่ยมันสามารถกินหญ้ากินใบไม้
ครับ
แล้วก็เสริมอาหารซึ่งซึ่งต้นทุนต่ำกว่า
ครับ
อ่าแต่ได้กำไรใกล้เคียงกัน
อืมครับ
ครับผม แล้วก็อ่าท่านที่ต้องการ อ่า <laughs> ท่าน ท่านที่ต้องการจะอ่าอยากอยากศึกษาวิธีการเลี้ยง
ครับ
ก็หาดูฟาร์มก่อนหรือมาหาผมก็ได้ครับ
อืม ครับ
ครับผม
อยู่ อยู่พิธีก็เป็นหม้องศึกษาเรียนรู้เนาะ
ใช่ครับตอนนี้อ่าทางอบตเข้ามาเข้ามาให้การสนับสนุนนะครับให้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์ ครับ ครับ จะได้ไหมเนี่ย
ศูนย์เรียนรู้
อ่า ครับ ตอนนี้เรา อ่า ฟาร์มเรานี่ก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เนาะครับเนาะ
ครับผมก็ตอนนี้ทางทางหน่วยงานรัฐก็ให้การสนับสนุน
ครับ
ให้ให้เป็นอ่าแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะครับผม
อืม
เพราะว่าอ่าของผมเนี่ยจะทำเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
ครับ ครับ
ครับทำครบทำครบระบบ
ครบวงจรอยู่หม้องเดียวเลย
ก็คือต้นน้ำก็คือเราจะสอนเกษตรกรเนี่ยอ่าเลี้ยงสัตว์
ครับ
กลางน้ำก็คืออ่าการทำตลาด
ครับ
ครับผมการทำตลาดสายพันธุ์ตลาดอ่าสายกิโล
ครับ
นะครับแล้วก็ปลายน้ำก็คือเป็นการแปรรูป
อืม
แปรรูปผลิตภัณฑ์
ครับ
คืออ่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ครบทั้งสาม
ครับ
อ่าแต่แพะแกะเนี่ยมันทำได้
อืม ครับ
โดยโดยตัวเราเองเนี่ยจะได้ทั้งทั้งระบบ
ครับ
นะครับผมก็ส่วนเรื่องอาอาหารนะครับอ่าทุกฟาร์มเนี่ยจะต้องมีมีการสูญเสียคือมีแพะแกะ
ครับ
ตายอยู่แล้วอ่าเราจะเอาถ้าจะเอาไปฝังเนี่ยมันก็อาจจะเสียมูลค่า
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยท้องอืดตายเราก็อ่าสามารถเอามาทำแปรรูปดูในบ้าน
อืมครับ
ได้ อยู่ที่นี่ก็สอนครับผม
ครับ
ว่าวิธีทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับ อ่า คันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ
ครับผม
สามารถมานี่ได้บ่ มาเบิ่งมาหยังมาเหมือนเดิม
ได้ครับได้ครับมาก็มีมาอยู่กับผมนี่เจ็ดแปดรายแล้ว
อ๋อนี่นะครับ
ก็คือมากินมานอนอยู่ที่เนี่ยครับ
สามารถมาฝึกงานอยู่นี่ได้นะครับนี่คือ
ครับผมมาฝึกงานได้ครับ
อ่า ผู้ใดสนใจพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถมาฝึกงานกับพี่ธีได้นะครับ ลองเลี้ยงลองหยังเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเจ้าของเฮ็ดได้บ่นะครับ
มาฝึกงานเรามีค่าตอบแทนให้ด้วย
ครับ มีค่าตอบแทนให้นำนะครับ ในการฝึกงานนะครับอันนี้คือบ้านไร่ชายธีนะครับ
ครับผม ครับผม
มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ธี ธีร์ไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะครับ มาออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับจากที่เราชมคลิปไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะได้เห็นว่านะครับ อ่า ฟาร์มพี่ธีนี่นะครับ เพิ่นก็มีการ อ่าจัดการฟาฟาร์มที่ดีนะครับแล้วก็มี อ่าการ support ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับที่อยากเลี้ยงนะครับอยากฝึกหัดนะครับ สามารถเข้ามาฝึกหัดอยู่ฟาร์มเพิ่นได้นะครับผู้ใดอยากลองอ่าชิมแพะเนื้อแพะนะครับว่ามีรสชาติแบบใดนะครับที่นี่เพิ่นก็มีให้ชิมนะครับแต่ว่าตอนมาเนี่ยต้องโทรนัดกับเพิ่นก่อนนะครับเพื่อเพิ่นสิได้เตรียมอาหารไว้ให้ให้ลองชิมกันนะครับมื้อนี้นะครับผมกับอ่าพี่ที่นะครับธีร์ไพฑูรย์ขาวดอกไม้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ให้ไปกินอ่า แบบอะไร สดๆ